นี่ก็คือถ้ำกระจกถ้ำกระจกก็คืออยู่ที่บริเวณเกาะกระเป็นลักษณะของเงาสะท้อนจากด้านบนนะครับที่หินปูนด้านบนเนี่ยสะท้อนกับพื้นน้ำทำให้เห็นเป็นรูปทรง เป็นเงาสะท้อน ตรงนี้เนี่ยคือถ้าช่วงเวลานี้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ มันจะสะท้อนแค่ครึ่งเดียว เพราะว่าแสงเนี่ยเข้าไปกระทบกับ น้ำมันทำให้เงาสะท้อนจะไม่เห็น เราต้องถ่ายให้เข้าไปลึกๆข้างในครับจะเห็นเงาสะท้อนชัดเจนมากยิ่งขึ้น ตรงนี้กลุ่มนักท่องเที่ยวที่เข้ามาถ่ายเขาก็จะมานั่งบริเวณที่พี่ผู้ชายนั่งที่เท้ามืออยู่ตรงนั้น นั่งตรงนั้นเลย แล้วก็ถ่ายจากฝั่งนี้เข้าไป ก็จะเห็นเป็นเงาสะท้อนของตัวเองนะครับ เป็นตัวเองและเงาสะท้อนที่อยู่ในพื้นน้ำนี่ก็จะเป็นส่วนความสวยงาม
เข้าไปลึกตรงนู้นเลย
ใช่อยู่ประมาณนี้ครับ แล้วก็นั่งเรียงยาวมาฝั่งนี้เลย แล้วก็ถ่ายจากตรงนั้นเข้าไป ใช่ลองดูลองถ่ายพี่ตากล้องดูนะครับ นี่ก็จะเป็นเงาสะท้อนที่สวยงาม ใช่ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่เหตุการณ์ไม่ปกตินะครับ มันก็เลย ไม่